มาติดตามผลการแข่งขันของศึกดาการ์แรลลี่ 2017 หลังจากที่หยุดพักการแข่งขันไป 1 วัน และคนที่คว้าแชมป์สเตจ 7 ประเภทรถยนต์มาครอง ก็คือสเตฟาน ปีเตอร์องเซล และนำเป็นผู้นำเวลารวมต่อครับ เป็นการแข่งขันศึกแรลลี่สุดหฤโหดดาการ์แรลลี่ 2017 ในสเตจที่ 7 ครับ เป็นการกลับมาแข่งขันหลังจากที่เจอฝนกระหน่ำไปนะครับ แล้วก็หยุดพักการแข่งขันไป 2 วันรวมเวลาหยุดพักด้วยอยู่ในประเทศโบลิเวียครับออกสตาร์ทจากลาปาสไปเข้าเส้นชัยที่อูยูนิระยะทางรวม 801 กิโลเมตร จับเวลากันที่ระยะทาง 161 กิโลเมตรครับแชมป์เสร็จนี้ประเภทรถยนต์ตกเป็นของสเตฟาน ปีเตอร์องเซลจากทีมเปอร์โยครับเข้ามาเป็นคันแรกด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 54 นาที 8 วินาที อันดับ 2 เป็นของเซบาสเตียนโลปเพื่อร่วมทีม เข้ามาตามหลังสูสีครับฉิวเฉียดตามหลังกันเพียงแค่ 48 วินาที เวลารวมปีเตอร์องเซลยังคงเป็นผู้นำต่อด้วยเวลา 15 ชั่วโมง 57 นาที 6 วินาทีครับนำหน้าโลบอยู่ 1 นาที 57 วินาที ส่วนประเภทมอเตอร์ไซค์ครับแชมป์เซตนี้ตกเป็นของริกกี้บราเบกนักบิดอเมริกันจากทีมฮอนด้าทำเวลา 2 ชั่วโมง 2 นาที 5 วินาที อันดับ 2 เป็นของเปาโลกอนชาเวสเพื่อร่วมทีมที่ตามหลัง 1 นาที 44 วินาทีครับส่วนทางด้านเวลารวมนั้นแซมซันเดอร์แลนด์จากทีม KTM ที่วันนี้เข้ามาเป็นอันดับ 3 ยังคงเป็นผู้นำต่อเวลารวม 17 ชั่วโมง 28 นาที 53 วินาทีครับนำหน้าพาโบควินตานินยาจากทีมฮุสวาน่าที่ตามหลังถึง 17 นาที 45 วินาทีครับส่วนสเตจที่ 3 ออกสตาร์ทจากอูยูนิในโบลิเวียในค่ำคืนวันนี้ครับจะเข้าเส้นชัยกันที่ซาลตาในประเทศอาร์เจนตินาระยะทางรวม 892 กิโลเมตร แล้วก็ระยะทางจับเวลากันอยู่ที่ 492 กิโลเมตรครับ ก็สามารถติดตามไฮไลท์ของการแข่งขันแรลลี่ดาการ์ 2011 ได้ทุกวันที่นี่ช่องนาว 26 นะครับตั้งแต่เวลา 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นตอนนี้ทางมาถึงครึ่งทางแล้วใกล้ทราบแล้วว่าใครจะคว้าแชมป์ในการแข่งขันแรลลี่สุดหฤโหดประจำปีนี้ครับ